หวานหมูสิบสวัสดีครับวันนี้ก็สดชื่นกันไปนะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมาแจ้งรายละเอียดวันนี้ผมยังขึ้นไลฟ์สดช่วงเวลา 11:30 น.อยู่เช่นเดิมเมื่อวานนี้ใครตามหน้าไลฟ์ไปก็สดชื่นกันไปเลยเนาะ12ตัวหวานเจี๊ยบเลยที่ให้ไปก็มีแต่อิ่มๆทั้งนั้นเลยจะเป็นของลิเวอร์พูลเลกาเนสแบดโครงการ3ก็เข้าโดนหาร1เนาะโครงการ4ก็จะเป็นเลเวอร์คูเซ่นปารีสนีสมากาบี้ไฮฟาก็ยกปารีสไป1นะครับก็ยังสดชื่นกันเช่นเดิมส่วนโครงการ5อมาเลียโบโลญญาคาราคูมัสโวตบัวเคเซลิสปอร์โครงการ5สายรองอิ่มหนำสำราญกันทุกคนเลยโอ้โหแต่อย่างที่ตีบอกใครที่ไม่กล้าอยู่ฝั่งของคาราคูมัสให้ใส่สูงไปก็หงายท้องไป1ตัวแต่ถ้าใครตามหน้าไลฟ์สดตีสายรองเข้าหมดเลยโอ้โหสดชื่นกันไปทุกคนเลยนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยใครที่กดตามส่วนทางช่องแอปแดงตีก็ให้เหมือนเดิมไม่ต้องกลัวเนาะแค่ท่านไปดูกดตรงโพสต์เอานะครับตีลงให้ทุกวันตอนนี้ตีมีของขวัญปีใหม่ให้ใครมาตอนนี้ได้เสื้อไปเลย1ตัวพร้อมเข้าครอบครัวเดียวกับตีเข้าได้ทันทีเลยท่านไปสอบถามทางระบบหลังบ้านตีได้เลยเนาะพร้อมบริการพวกท่านแน่นอนเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะสดชื่นกันทุกคนนะครับใครที่เจอตีแล้วกดไลค์มาให้หน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดหัวใจให้ตีกันด้วยนะจ๊ะถ้าใครเจอคลิปนี้ขอให้เฮงปังๆกันทุกคน
The feeling won't let me sleep, 'cause I'm lost in the way you move, the way you feel.